สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงเข้าจับกุมตัว นายพิเชษฐ์ดาราวิไลอายุ 21 ปี พร้อมด้วยของกลางนะครับ โทรศัพท์มือถือโนเกีย 1 เครื่อง ขณะนำโทรศัพท์มือถือมาขายที่ร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ ในซอยหมู่บ้านไทยประกัน ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางเสาธงได้รับแจ้งเหตุนะครับ ว่ามีคนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์ โดยใช้กำลังทำร้ายร่างกายเจ้าทรัพย์ได้รับบาดเจ็บ เกิดเหตุบริเวณอพาร์ตเมนต์คำพึ่งเพชร ตั้งอยู่เลขที่ 1111/2 หมู่ 1 ซอยหมู่บ้านไทยประกัน ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ จึงนำกำลังไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับ จากการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ภายในอพาร์ตเมนต์สามารถบันทึกภาพรูปพรรณคนร้ายได้อย่างชัดเจน ซึ่งจากการตรวจสอบผู้เสียหายนะครับ ทราบชื่อคือนายถักอายุ 20 ปี สัญชาติพม่า ทราบว่านะครับก่อนเกิดเหตุ ขณะที่กำลังนั่งโทรศัพท์อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ คนร้ายได้ทำท่าทีเข้ามาสอบถามหาเพื่อน จากนั้นได้เข้ามาเตะต่อย ใช้กำลังทำร้ายร่างกาย ก่อนบังคับเอาโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ออกสกัดจับและพบคนร้าย ทราบชื่อคือนายพิเชษนะครับได้นำโทรศัพท์มือถือมาขายที่ร้านหน้าหมู่บ้านไทยประกัน ในราคา 600 บาท จึงทำการเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าว จากการสอบถามนายพิเชษนะครับให้การรับสารภาพว่าจะนำเงินไปซื้อยาบ้าเสพนะครับและเล่นเกมคอมพิวเตอร์ครับ
ผมไม่เล่นแบบที่พวกนี้เล่นอะว่าโอ้ยผมไม่ค่อยเล่น
ติดลาวแล้ว
ง่ายๆเลย ผมไม่ค่อยใส่ใจพวกนี้
ไม่ก็มีแผ่นหนึ่งสักเครื่องก็ไม่ให้กันปะ
เออมีไหม
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ